อ่า ปลาเค็มค่ะ ปลาหอมปลามัน นี่กำลังเตรียมจะหมักปลาเค็มเลยค่ะเด้อปลาหอม ตัวอ้วนๆ ค่ะ แซ่บค่ะปลาตัวนี้ เนื้อเขามัน อืมเฮียสมกำลัง ล้างน้ำ เตรียมไปหมัก อ้าโตมันเป็นตาแซ่บแท้เนาะ แซ่บเด้อนี่เนาะ อ้วนอ้วน